ายเขมรเนี่ยนะครับ ฝ่ายเขมรเนี่ย มันไม่มีความจริงใจนะ ที่จะเจรจา ทำไมถึงบอกว่าไม่จริงใจ ก็อย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไง วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เขมรเป็นคนเริ่มต้น ในการสร้างเรื่องความขัดแย้งนะครับ เขมรเนี่ย จริงไหม ท่านทั้งหลายว่าเห็นด้วยไหมครับ เขมรเป็นคนสร้างประเด็น เป็นคนเปิดเรื่องขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกาะกูด ใช่ไหม เรื่องเกาะกูดที่เขมรเขา มาชวนประเทศไทยเนี่ย ให้ขุดเถอะ ให้เจาะเถอะ แต่ประเทศไทยยังเฉยอยู่ ประเทศไทยยัง ที่ประเทศไทยเฉย เพราะหลังจากที่ทักษิณเขามาบอกว่าแบ่งกัน 50-50 เนี่ย แล้วสังคมไทยไม่ยอมไง สังคมไทยไม่ยอม ภาคสื่อมวลชนก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะถามเรื่องนี้ตลอด จนไอ้เรื่องคำว่าแบ่งกัน 50-50 เนี่ย มันน่าจะเงียบหายไป แล้วก็ไม่มีการตั้งคณะกรรมการ ที่มาเจรจาเรื่องนี้ สุดท้ายเขมรก็ปั่นป่วนชายแดนเนาะ เขมรก็ปั่นป่วนมาเปิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ มาเผาศาลาตีมุก มาตัดรั้วลวดหนาม มาตัดรั้วลวดหนาม มาอะไรอีกอะ มายั่วยุที่ปราสาทตาเมือนธม แล้วก็ โอ้โห กระแสของเขมรทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ย ปั่นความขัดแย้งนี้ขึ้น ตอนแรกก็จากฝ่ายค้านนะ ตอนแรกที่จากฝ่ายค้านของเขมร แต่ตอนหลังเนี่ยมันไหลรวมกัน มาเป็นฝ่ายค้านก็ได้ประโยชน์ทางการเมืองในเขมร ทีนี้ฝ่ายฮุนมาเน็ตเองเนี่ย ก็ดูเหมือนจะ ถ้าเกิดเอาเรื่องนี้ ฝ่ายค้านเล่นเรื่องนี้ คะแนนนิยมของฮุนมาเน็ตเนี่ยมันจะตกลง ฮุนมาเน็ตก็ออกมาเล่นด้วย แต่เปลี่ยนกันเล่น เปลี่ยนกันเล่น ฝ่ายค้านเล่นเรื่องเกาะกูด แต่ฝ่ายฮุนมาเน็ตเล่นเรื่องตาเมียนธม ฝ่ายค้านเขมรเล่นเรื่องเกาะกูด มุ่งหมายว่าจะเอาเรื่องเกาะกูดไปฟ้องต่อศาลระหว่างประเทศ โดยมากดดันรัฐบาลฮุนมาเน็ต ฮุนมาเน็ตก็แบบเสียทรง คะแนนนิยมก็ดูเหมือนจะตกต่ำ กระแสสังคมนะ กระแสสังคมเนี่ยก็โจมตีฮุนมาเน็ต คือเหมือนกับไม่ปกป้อง ไม่รักษาอธิปไตย ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น ฮุนมาเน็ตก็เลยแก้เกมครับ แก้เกมขึ้นมาด้วยการมาเปิดประเด็น เรื่องพรมแดนไทยเขมรนะ พรมแดนไทยเขมร เริ่มต้นก็เอาตรงนี้เลย ปราสาทตาเมียนเลย โดยใช้ตัวละครตัวแรก ตัวละครตัวแรกคือ นายพล พลตรีเนียวงของเขมรก็ขึ้นมา พามวลชนขึ้นมา ตั้งอกตั้งใจที่จะมาร้องเพลงชาติซ้ำเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณปลายปีใช่ไหม เดือนตุลาคม ตุลาคมปี 67 มาร้องเพลงครั้งหนึ่งแล้ว มาร้องเพลงแล้ว แล้วทางไทยเนี่ยก็ได้ประท้วงไปแล้วนะครับ แทนที่จะหยุด ก็เลยเอาตรงนี้แหละ เอาเริ่มต้นจากฉากนี้ สร้างกระแสขึ้นมาว่า ตาเมียนธมเป็นของเขมรนะครับ แล้วก็ประเทศไทยขี้โกง ประเทศไทยมายึดตาเมียนธม วัดตาเมียนเป็นของเขมร ทีนี้ไอ้คำว่าวัดตาเมียนเป็นของเขมรเนี่ย ฮุนมาเน็ตเป็นคนพูดนะครับ ฮุนมาเน็ตพูดในตอนแถลงโต้ตอบกับฝ่ายค้านน่ะ ฮุนมาเน็ตเขาพูดเต็มปากเต็มคำแน่นอนว่าวัดตาเมียนเป็นของเขมร แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคกองทัพเขมรนะ กองทัพเขมรก็ออกแอคชั่นต่างๆ นานานะครับ ก็หลังจากนั้นก็เกิดการเผาศาลาตรีมุข แล้วก็มีการปล่อยภาพในการตัดลวดหนาม ปล่อยภาพออกมา แล้วก็มีการระดมมวลชนให้มาเที่ยวมาชมปราสาทตาเมียน แล้วก็ฝังใส่หัว ป่าวประกาศใส่หัวมวลชนคนเขมรนะ ว่าปราสาทตาเมียนเป็นของเขมร เป็นของเขมร มาเที่ยวมาชมได้ นู่นนี่นั่น โดยเขาพยายามที่จะตอกย้ำว่าเป็นของเขมรอย่างเดียว ไม่ให้สน ไม่เปิดข้อเท็จข้อจริงในเรื่องของสนธิสัญญาการปักปันอะไรทั้งสิ้นนะ เขายืนกระต่ายขาเดียวว่ามันเป็นวัดของเขมร อารยธรรมวัฒนธรรมเขมร แค่นั้นแหละ ที่เขาดื้อมึนเนี่ย มึนเรื่องนี้อย่างเดียวนะ ถามว่าแล้วในที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นข้อพิพาทกันเนี่ย ต้องเอาขึ้นไปสู่ศาลโลกเนี่ย หนึ่ง ประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีศาลโลก ต่อให้เขมรฟ้องไปที่ศาลโลก คำพิพากษาศาลโลกไม่มีสภาพบังคับนะครับ เราไม่ต้องไป ไม่สนใจครับ ศาลมันจะพิพากษายังไงเรื่องของมัน เราก็ไม่ต้องไปรับทราบ เราก็ยึดไว้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพิ่มความเข้มงวดนะ ตอนนี้อนุญาตให้คนเขมรขึ้นมาเที่ยวมาชมได้ใช่ไหม เราก็ปิดแม่งเลย เราก็ยึดเอาให้มั่นใจเลยว่าเป็นของเราไปเลยนะ แล้วเราก็ถือ คือประเทศไทยเรามีอยู่สามหลักนะ เรามีอยู่สามหลักเท่านั้นนะครับ เรื่องของชายแดนไทยเขมรนะ หนึ่ง สนธิสัญญานะครับของสยามฝรั่งเศส สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะ อันนี้จุดแข็งเลยนะ ข้อ 2 เรื่องของหลักสันปันน้ำ หลักสันปันน้ำของระบบสากล ระบบสากลในการแบ่งเขตแบ่งแนวเนี่ย ว่าด้วยสันปันน้ำ และเขมรก็ยอมรับสันปันน้ำแล้ว โดยยอมรับหลักการสันปันน้ำในกรณีของหลังจากที่ได้ปราสาทพระวิหารไป เขมรเขามายอมรับเรื่องนี้ โดยยื่นคำร้องเข้าไปในศาลเพิ่มเติมทีหลัง หลังจากเขาได้ไปแล้วนะ เขาเพิ่มเติมในเรื่องการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ย ยื่นเข้าไปใน UN ด้วยนะครับ ว่าเนี่ย ไอ้สันปันน้ำเนี่ยเป็นของเขมรอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้น ก็แสดงว่าหลักเนี้ยเขมรยอมรับ ทีนี้เราก็เอาหลักเนี้ยมาใช้กับแนวปราสาทตาเมียนเนี่ย เราเรียกว่าเขตพนมดงรักนะครับ มันจะเป็นทิวเขาไปเลย เทือกเขานั้นไปเลยนะครับ เราก็เอาหลักนี้แหละมาปักนะครับ สองอย่างนี้นะครับ ที่เราจะต้องยึดให้มั่นคงก่อน ไม่โนสนโนแคร์ครับ ใครจะเอาเรื่องอื่นมาหักล้างไม่สนใจครับ จะเอาศิลปะวัฒนธรรมปราสาทหิน มันเหมือนกับนครวัดก็ไม่เกี่ยวนะครับ เคลมว่าปราสาททุกปราสาทเป็นของเขมร ไอ้อย่างนี้คือแนวคิดที่มันปัญญาอ่อนสุดๆแล้วนะครับ ของคนหน้าด้านน่ะ คนที่มันยืนกระต่ายขาเดียวที่จะโต้เถียงอ่ะ มันก็จะพูดแต่อย่างนี้ แต่ของเราเอาแค่สามหลักนะครับ แล้วหนึ่ง สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส สอง หลักการของสันปันน้ำ สาม แผนที่ แผนที่นะครับ ในเมื่อเขมรเนี่ย เขมรมันลักไก่ ตอนปราสาทเขาพระวิหารเนี่ย มันเอาแผนที่ 1 ต่อ 1 ต่อ 200,000 นะครับ เนี่ย แต่พอมาปราสาทตาเมียนธมเนี่ย มันจะเอาแผนที่ 1 ต่อ 200,000 ไหมล่ะ ถ้าเอาน่ะมันเป็นของไทยแน่ๆ ไอ้ตรงปราสาทตาเมียนธมอ่ะ แต่ทีนี้เขมรจะไม่เอา มันจะไปเอา 1 500 อ่ะ เห็นไหม อะไรที่เขมรมันเห็นแล้วว่ามันจะเสียเปรียบปั๊บเนี่ย มันจะบิดทันทีเลย มันจะไม่เอากติกานั้น นะ ไอ้นี้ก็คือสันดานเขมรที่ล่ำๆจ่อว่าจะเห็นนะครับ.